ไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้พาไปนครศรีธรรมราชหลานชายเพิ่งออกมาจากคุกได้ประมาณสักเดือน2เดือนครับหวาดระแวงน้าของเขาเองน้าชายแท้ๆของเขากลัวว่าจะไปกิ๊กกักกับอดีตเมียเขา
ค่ะ อืม
เขาเคยมีเมียเลิกรากับเมียไปแล้วก็จริงแต่น้าผมจะไปยุ่งกับอดีตเมียผมแบบนี้ผมยอมไม่ได้ครับ
อ้าว หวงก้างเหรอ
ชักปืนรัวยิงใส่ไม่ต่ำกว่า10 นัด
โอ้
ดูเหตุการณ์นี้ครับ โอ้โหยิงกันแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ยนี่ช่วงประมาณสักเที่ยงกว่าๆตามเวลาในวงจรปิดนะนี่คือนาทีที่ตอนแรกเนี่ยน้าชายขี่รถกลับบ้าน แล้วก็มีฝั่งของหลานเนี่ยนะฮะมาพร้อมกับพวกเนี่ยขี่ตามมาหลังจากนั้นก็รัวยิงเลยครับ10 กว่านัด นายเอกชัยอายุ35 ปีครับคนนี้เป็นหลานชาย ต่อให้เลิกรากับเมียไปแล้วก็จริงแต่น้าไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งกับอดีตเมียผมบุกไปยิงน้าชายของเขาชื่อว่าน้าพรชัยอายุ41 ปีครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังเนี้ยในพื้นที่ปากพนังที่นครศรีธรรมราช ตัวของคนก่อเหตุหลานชายขี่มอเตอร์ไซค์มากับกลุ่มเพื่อนพร้อมปืนและไม้หน้าสามฮะตระเวนหาน้าอยู่หลายจุดเลยจนมาเจอว่าอ๋ออยู่นี่เหรอเนี่ยก็จัดเลยครับญาติญาติที่อยู่ในเหตุการณ์พยายามจะเข้าไปห้ามยกมือไหว้แต่ไม่เป็นผลตัวของหลานชายเนี่ย ชักปืนยิงไม่ต่ำกว่า10 นัดส่วนตัวของน้าชายพยายามหนีเข้าไปในบ้านกระสุนปืนเนี่ยเจาะเข้าไปที่ขา2 นัดบาดเจ็บนะฮะ พอยิงน้าเสร็จแล้วในส่วนของหลานชายครับหลบหนีไปถามญาติญาติและ ครอบครัวของฝั่งคนเจ็บ บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยตัวเอกชัยเพิ่งพ้นคุกออกมาได้ประมาณสักเดือน2 เดือนแล้วหวาดระแวงกลัวว่าน้าชายก็คือตัวของนายพรชัยจะมาติดพันเกาะแกะกับอดีตเมียของหลาน ในช่วงที่หลานเนี่ยอยู่ในคุกพอออกมาจากคุกปั๊บ เมียขอเลิกพอดีแต่ว่าตัวของฝั่งฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่อยากจะเลิก ทำให้ตัวของเอกชัยซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะเขาเลยรู้สึกว่าไม่พอใจ น้าทำอะไรกับเมียผมบ้างหรือเปล่าเนี่ยระหว่างที่ผมต้องอยู่ด้านในเนี่ยไม่ได้ออกมาข้างนอกก็เลยตระเวนหาอยู่หลายวันครับในขณะที่ตัวของน้าเองเนี่ยก็รู้นะว่าหลานเนี่ยตามล่าตัวก็พยายามหลบลี้หนีหน้าไม่อยากเจอไม่อยากประทะ ก่อนหน้านี้ครับ หลานชายไปตามหาน้าที่ขนำบ่อเลี้ยงปลาในหมู่บ้านแต่ไม่เจอตัวโมโหครับทำยังไงรู้ไหมฮะพังทำลายข้าวของในขนำเสียหายมาแล้วรอบหนึ่งด้วยนะจนกระทั่งมาตามหาอีกแล้วก็มาเจอว่าอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย ก็บุกไปยิงเลยครับ
เวียนเดี๋ยวฟู่อยู่แบบนั้นแหละ
อืมครับครับซึ่ง
ค่ะ เขาเดี๋ยวเวียนว่าคือเขาขอให้เด็กแค่ก็เลยเป็นไงแต่เดี๋ยวเวียนตามโบตามน้ำซึ่งตีน้ำอะไรไปพังหมดเลยก็
ก็ชอบมาเวียนห้าเรื่องจริงคืนผู้บ้างแม่บ้างได้แบบนี้คือแนวแนวจริง
อ๋อ
ซึ่งในกับน้องแม่อยู่ไม่เป็นสุขคืนเดียว ต้องระแวง
อ๋อ แล้วซึ่ง
คุณนายคือฟังว่าเขาเลิกกันแล้วเขาแยกกันอยู่เลยแต่ว่าคุณไม่ยอม
อืม คือ
เมียคนที่ยิงอ่ะ ก็ไม่อยู่กับเขาแล้วเขาแค้น
อืม อืม อืมอืม
มาหาเรื่องก่อน
ประจำไหม
ตลอดเลย
ตามมาหาเรื่องตลอดเลยหลังจากที่เมียเขาไม่อยากอยู่กับเขาแล้วก็คือเมียตัวของคนก่อเหตุนะฮะคนก่อเหตุก็เลยพานคิดว่าสงสัยน้าเนี่ยต้องมาเกาะแกะเมียเขาตอนที่เขาไม่อยู่เพราะว่าต้องเข้าคุกแน่เลยก็เลยตามมาล้างแค้นฮะแต่ตัวน้าชายเองก็พยายามหลบลี้หนีหน้ามาตลอดนะไม่อยากจะเจอหน้ากลัวจะมีปัญหาแต่สุดท้ายปัญหาก็มาเยือนจนได้ครับผู้กำกับการโรงพักปากพนังที่นครศรีธรรมราชบอกว่า เอาจริงๆทั้งฝั่งคนก่อเหตุและคนเจ็บนี่เขาเป็นญาติกันนะคาดว่าปมเหตุก็มาจากเรื่องของความหึงหวงนั่นแหละครับเรื่องของชู้สาวเพราะว่าตัวของนายพรชัยก็คือน้าไปมีสัมพันธ์กับอดีตเมียของเอกชัยก็คือหลาน ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีเรื่องบาดหมางกันมาโดยตลอดอันนี้จากตำรวจนะฮะ หลังจากนี้ตำรวจจะรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับคนก่อเหตุก็คือหลานชายปืนโหดมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่ายังหลบหนีอยู่ แต่เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายครับหากมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะรอติดตามครับ